ตื่นแต่เช้าฉันไปเก็บมูลสัตว์ กลับมาไม่เห็นเมียฉันเลย หาทางทิศตะวันออกแล้วไปหาทางทิศตะวันตก หาทางทิศใต้แล้วไปหาทางทิศเหนือ หาลูกสาวไม่เจอก็ไม่สบายใจ พ่อคะ พ่อร้องเพลงได้แย่มากเลยค่ะ แย่เหรอ มานี่สิ มาเต้นกับพ่อ นี่มันสร้างสรรค์เกินไปแล้ว เนื้อเพลงแบบนี้ ลู่เฉินคิดออกมาได้ยังไงเนี่ย พวกเธออย่าพูดไปเลยนะ นี่ยิ่งฟังยิ่งติดนะ นี่มันโคตรจะอัจฉริยะเลย ก็ชอบผู้ชายแบบนี้แหละ ผู้ชายที่ร่าเริงหล่อเหลาและสนุกกับตัวเอง ราชินีเพลง ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็ก ฉันมีหน้าที่ต้องเตือนคุณว่าเด็กในช่วงวัยนี้ หลายๆ อย่างของพวกเขา มีแนวโน้มที่จะเรียนรู้และเลียนแบบผู้ใหญ่ เนื้อเพลงและการเต้นที่อุจาดตา และอุจาดหูยิ่งกว่า ที่นำมาแสดงต่อหน้าเด็กๆ จะส่งผลเสียอย่างมาก ต่อพัฒนาการทางจิตใจของเด็กใช่ค่ะ บ้านเราน่ะระมัดระวังคำพูดและการกระทำเสมอ กลัวว่าจะส่งผลเสีย คำพูดหยาบคาย ที่จะส่งผลกระทบต่อจิตใจของพวกเขา ทุกคนรู้ดีว่า ถ้าพูดคำหยาบตั้งแต่อนุบาล จะส่งผลกระทบต่อเด็กมากขนาดไหน นี่จะนับเป็นแบบนั้นได้ยังไง แล้วนี่มันเป็นคำหยาบคายตรงไหน ใช่ เด็กที่โตมาในชนบทหลายคน และผู้ประกอบการอีกหลายคน ก็มาจากครอบครัวที่ยากจน ไม่แน่ว่าตอนเด็กๆก็อาจจะเคยเก็บมูลสัตว์มาก่อน ใช่แล้วตอนฉันเด็กๆ พ่อฉันเคยบอกว่าตอนที่ท่านยังเด็กเคยต้องไปเทน้ำครำให้คนอื่น นี่เป็นการให้กำลังใจทุกคนให้มองโลกในแง่ดี อย่าลืมความเหนื่อยยากของคนทำงาน ทำไมถึงกลายเป็นคำหยาบคายไปได้ล่ะ นั่นสิ สนับสนุนเทพธิดาซู ใครว่าการเก็บมูลสัตว์มันต่ำตม ทำเป็นสูงส่งอะไรกัน เพลงนี้ร้องไม่ได้ เด็กทำผิดกฎสวรรค์หรือไง ฉัน ฉันก็แค่หวังดีกับเด็กๆนะ ทำไมพวกคุณถึงแยกแยะดีชั่วไม่ออกกันล่ะ คนที่แยกแยะดีชั่วไม่ออกคือคุณต่างหาก คุณนายฟู่ เมื่อกี้คุณบอกว่าเพลงที่ลู่เฉินร้องมันหยาบคาย งั้นฉันขอถามหน่อย เพลงที่ลู่เฉินร้องจะหยาบคายแค่ไหน จะหยาบคายเท่าวิดีโอที่ไม่เหมาะสมที่สามีคุณดูเหรอ คุณนายฟู่ โบราณว่าไว้แก้ไขคนอื่นให้เริ่มที่ตัวเองก่อน หลักการง่ายๆแบบนี้ คุณคงไม่เข้าใจหรอกมั้ง ฉันก็แค่พูดตามเนื้อผ้า ราชินีเพลง ถ้าคุณไม่อยากฟัง ก็ไม่ต้องฟังก็ได้ อืมได้ ฉันไม่ฟังแล้ว เธอ เบื้องหลังจบแล้ว พวกเราจะดูไลฟ์สดที่บ้านของราชินีเพลง ไม่อยากฟังผู้หญิงสองคนนี้คุยกันแล้ว เรามาดูอยู่อยู่และลู่เฉินนะ ไม่ได้มาดูป้าสองคนนี้นะ จะเห็นได้ว่าท่านผู้ชมของเราทุกท่านแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ชมไลฟ์สดของยูยูและสามีของราชินีเพลงในวันนี้งั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเข้าสู่ห้องไลฟ์สดกันเลย พ่อคะ หนูทำการบ้านเสร็จหมดแล้วค่ะแถมยังถูกหมดเลยด้วยนะ ยูยูของบ้านเราเก่งจริงๆมา เล่นกับพ่อสักตาเป็นไง พ่อคะเราไม่ทำการบ้านอย่างอื่นแล้วเหรอคะ ลูกยังมีการบ้านอย่างอื่นอีกเหรอหนูยังมีการบ้านของวันพรุ่งนี้มะรืนนี้และวันมะเรื่องที่ยังไม่ได้ทำเลยค่ะยูยู เรื่องของวันนี้ ข้อนี้ลูกทำได้ดีมาก เวลานี้ก็คือรางวัลสำหรับการทำงานของวันนี้ให้เสร็จสิ้นการบ้านของวันพรุ่งนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของวันพรุ่งนี้ทำได้ไหมแต่ว่า เมื่อก่อนพอหนูทำการบ้านของวันนี้เสร็จ พ่อก็จะให้หนูทำการบ้านของวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ต่ออยู่อยู่ ทั้งพ่อและแม่ ก็เพิ่งเคยเป็นพ่อแม่ครั้งแรกถ้ามีตรงไหนที่ทำได้ไม่ดี อยู่อยู่จะให้อภัยพ่อกับแม่ได้ไหม งั้นตอนนี้เราจะทำอะไรกันดีจัดอันดับคู่หูสุขสันต์ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างแรง ฉันซุ่มอยู่ในพงหญ้าทำไมถึงโดนพวกเขาจับได้ตั้งสามครั้งล่ะ พวกเขาก็ไม่มีวิสัยทัศน์นะ พ่อคะทำไมพ่อตายบ่อยจังเลยคะเป็นเพราะว่าระดับนี้สูงเกินไปเหรอคะแต่หนูฆ่าไปตั้งหลายคนเลยนะคะ หรือว่าฝั่งตรงข้ามโกง ไม่น่าใช่นะ รู้สึกเหมือนมีคนแอบดูหน้าจออยู่เลยในที่สุดลู่เฉินก็เดาถูกจนได้ใช่แล้วพวกเรากำลังแอบดูหน้าจออยู่ไอ้พวกหมาแอบดูหน้าจอน่ารังเกียจแต่ถ้าเป้าหมายคือลู่เฉินฉันก็สนับสนุนนะใครใช้ให้แกมาแย่งภรรยาของพวกเราฉันจะคอยดูว่าแกจะเก่งแค่ไหนเดิมทีว่าจะด่าพวกแล้วแต่ผลคือพวกแกมาส่งหัวให้อยู่อยู่ฉันจะให้อภัยพวกแกไปก่อนแล้วกันพ่อคะผลงานพ่อแย่มากเลยศูนย์ หก หนึ่งพวกเขาเหมือนกำลังด่าพ่ออยู่นะคะ ซุนหงอคงคนนี้คือพ่อของหนูนะคะพวกคุณอย่ามาด่าพ่อหนูนะ กล้าดียังไงมาทำให้ฉันขายหน้าต่อหน้าลูกสาวงั้นฉันจะสั่งสอนให้พวกแกเป็นผู้เป็นคนเอง พ่อคะพ่อทำอะไรน่ะ ถึงเวลาแสดงฝีมือที่แท้จริงแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมลู่เฉินถึงเก่งขึ้นมาขนาดนี้ การรับรู้สถานการณ์นี่มันเหลือเชื่อมาก การควบคุมตัวละครลื่นไหลมาก อุบัติเหตุต้องเป็นอุบัติเหตุแน่ๆ รอพวกเราฟื้นก่อนเถอะ จะเอาคืนให้สาสมเลย จัดการเรียบ ว้าว พ่อเก่งสุดยอดไปเลย ฉันทนไม่ไหวแล้ว พิธีกรคะ ฉันคิดว่าวิธีการเลี้ยงลูกแบบนี้ของลู่เฉิน ถือว่าเป็นการเสพติดอินเทอร์เน็ตแล้ว ใช่แล้ว เด็กๆ มีความสามารถในการควบคุมตัวเองต่ำอยู่แล้ว ผู้ปกครองยังจะพาเล่นอีก มันง่ายมากที่จะทำให้เด็กติดเน็ตนะคะ ฉันไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของทั้งสองท่านค่ะ อย่างแรกเลย ลู่เฉินกับหยูหยูเล่นเกมกันไม่ถึงชั่วโมง และอีกอย่างก็ต่อเมื่อหยูหยูทำการบ้านเสร็จแล้ว ฉันคิดว่าการติดเน็ตเกิดจากการหมกมุ่น ไม่ใช่แค่การได้สัมผัส ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย เทคโนโลยีก็ก้าวหน้า มีบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำมากมาย ก็ได้วิจัยและพัฒนาเมตาเวิร์สขึ้นมาแล้ว ฉันคิดว่าการให้เด็กๆได้สัมผัสกับเกมออนไลน์ตั้งแต่เด็กไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร คุณเป็นผู้ปกครองเหรอ คุณมีสิทธิ์พูดเหรอยืนพูดสบายๆไม่เจ็บเอวหรอกนะ ถ้าในอนาคตอยู่ๆติดเน็ตขึ้นมาจริงๆ คุณจะรับผิดชอบไหวเหรอ ในฐานะผู้ปกครอง ยอมเชื่อไว้ก่อนดีกว่าไม่เชื่อ แค่คำพูดลอยๆของคุณประโยคเดียว หรือว่าจะปล่อยให้เด็กเล่นเกมตามใจชอบได้เหรอ ในฐานะผู้ปกครองของหยูหยู ฉันคิดว่าฉันก็มีสิทธิ์จะพูดอะไรบ้าง ฉันคิดว่าการเล่นเน็ตกับการติดเน็ตมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ เด็กๆควบคุมขอบเขตนี้ได้ไม่ดี ดังนั้นขอบเขตนี้ก็ควรจะให้ผู้ปกครองอย่างเราเป็นคนควบคุม และการเล่นเกมเป็นเพื่อนลูกก็สามารถช่วยให้ลูกควบคุมขอบเขตนี้ได้เป็นอย่างดี ทำให้เด็กมีนิสัยการใช้อินเทอร์เน็ตที่ดี มีประโยชน์กว่าการห้ามไม่ให้เธอเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของฉัน หากมีส่วนไหนที่ไม่ถูกต้อง ก็หวังว่าทุกท่านจะช่วยวิจารณ์ ขอบคุณค่ะ เถียงข้างๆคูคู ฉันจะคอยดูว่าลูกสาวของคุณจะอาศัยการเล่นเกมเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้ สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยค่ะว่าคุณคือลู่เฉินหรือเปล่าคะ นี่มันคนของ Super Play Interactive นี่นา สวีป๋อหรานกับกู้คังนี่นา คุณคือ Super Play Interactive คุณลู่ แต่เป็นผู้นำในวงการ e-sport ของประเทศเลยนะ ผมเป็นผู้จัดการทั่วไปของ Super Play Interactive ครับ ทำไม Super Play Interactive ถึงมาหาลู่เฉินล่ะ สวีป๋อหรานครับ หรือว่าจะมาหาเฉินเกยเหยา เข้ามาสิครับ เด็กน้อย คุณคือผู้จัดการสวีใช่ไหมครับที่ว่ากันว่าไม่มีธุระก็ไม่เข้าวัดเข้าวามีอะไรก็พูดมาตรงๆเลยครับผมก็แค่พ่อบ้านคนหนึ่งคุณมาหาผมทำไม คุณลู่ครับคุณอย่าถ่อมตัวไปเลยครับผมเคยดูคลิปที่คุณแข่ง ด้วยฝีมือของคุณแล้วแม้แต่สมาชิกทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของบริษัทเราก็คงจะสู้ไม่ได้แล้วยังไงต่อครับคุณอยากจะชวนผมไปแข่งอาชีพให้พวกคุณเหรอครับ ไม่ใช่แน่นอนครับคุณลู่ครับ ผมน่ะ อยากจะเชิญคุณมาเป็นทูตประชาสัมพันธ์ของเราและเราจะจัดการแข่งขันระดับประเทศแบบโอเพ่นที่ไม่ใช่มืออาชีพ หวังว่าจะเชิญคุณมาเป็นแขกรับเชิญของเรา คุณลู่ครับเรื่องค่าตอบแทนคุณวางใจได้เลยครับสัญญาเป็นทูตประชาสัมพันธ์มีระยะเวลาสามปีปีละห้าล้านหยวนค่าตัวแขกรับเชิญในงานแข่งขันจ่ายครั้งเดียวห้าล้านหยวน พร้อมกันนี้ผมรับรองกับคุณว่าในระหว่างที่คุณดำรงตำแหน่งทูตประชาสัมพันธ์คุณจะได้รับส่วนแบ่งกำไรหนึ่งในพันจากผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องคุณลู่ครับ คุณอย่าดูถูกส่วนแบ่งหนึ่งในพันนี้นะครับอย่างน้อยที่สุด ก็เป็นระดับสิบล้านเลยนะครับ อะไรนะ เล่นเกมทำเงินได้ขนาดนี้เลยเหรอดูท่าอิทธิพลของราชินีเพลงจะยังคงยิ่งใหญ่อยู่แม้แต่เจ้าพ่อวงการอย่างสวีป๋อหรานก็ยังต้องรีบมาหาพวกคุณเพื่อขอร่วมมือได้ยินมาว่าราชินีเพลงอยากจะเปิดบริษัทงั้นตอนนี้ก็รีบถือโอกาสดีๆจากสวีป๋อหรานคนนี้ล่ะข่าวของคุณครูฟู่ก็ฉับไวดีเหมือนกันนะคะ ฉันมีความตั้งใจที่จะเปิดบริษัทใหม่อีกครั้งจริงๆค่ะแต่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเตรียมการ ส่วนหุ้นส่วนความร่วมมือตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงขยายหาอยู่ค่ะส่วนเรื่องที่ว่าฉันจะไปเกาะกระแสคนอื่นหรือคนอื่นจะมาเกาะกระแสของฉันตอนนี้ก็ยังพูดยากอยู่ค่ะ พวกคุณกลับไปเถอะค่ะไม่ส่งนะคะ ทำไมสวีป๋อหรานถึงไปแบบนี้ล่ะตกลงว่าเขากับลู่เฉินได้เซ็นสัญญาหรือเปล่านะฉันว่าสีหน้าของลู่เฉินไม่มีความตื่นเต้นดีใจที่จะรวยเลยสักนิดดูท่าว่าความร่วมมือครั้งนี้คงจะล้มเหลวไม่เป็นท่าให้โอกาสไปก็เปล่าประโยชน์เป็ดที่มาถึงมือแล้วยังปล่อยให้บินไปได้ดูเหมือนว่าความร่วมมือระหว่างราชินีเพลงกับสวีป๋อหรานจะล่มไม่เป็นท่าแล้ว อยู่อยู่หิวหรือยังลูกตอนเที่ยงอยากกินอะไรชาบูเสียบไม้กับหม้อไฟก็เคยกินแล้ววันนี้อยากกินกับข้าวฝีมือพ่อค่ะ ไม่มีปัญหาลูกคอยดูได้เลยไม่เล่นแล้วดันป้อมพวกเขาเลย พ่อคะคะพ่อเตรียมของเยอะขนาดนี้จะทำอะไรเหรอคะบีฟเวนลิงตันพ่อของลูกทำเมนูนี้เก่งสุดๆเลยนะคอยดูได้เลย บีฟเวนลิงตันไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้นะอย่าให้สุดท้ายต้องมาเสียเนื้อดีๆไปเปล่าๆ